สวัสดีครับ บัดนี้ เดินทางมาถึงสกลนครแล้วนะครับ ถึงสกลนครด้วยที่เวลา 7:40 นะครับ 7:40 เราก็มากันไวนะครับ มากันไว ก็ตอนนี้อยู่ใน ท่าอากาศยานสกลนครนะครับท่าอากาศยานสกลนคร เรามาบินมาด้วย นกนภาพราวนะครับ นกนภาพราว นะครับ ก็วันนี้ก็ ถึงสกลนครอย่างโดยสวัสดิภาพ นะครับ โดยสวัสดิภาพ นะครับ โดยสวัสดิภาพ ก็ขอขอบคุณนกนภาพราวนะครับ นกนภาพราว ขอขอบคุณ ที่พาเราเดินทางมาด้วย ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัย